เออ
หกคนนะครับสีม่วงครับหกคนนะครับหกคนนะครับ
อ่ะสวัสดีครับผม
ที่เหลือ
อันนี้สีอะไรครับ
ข้างๆ
สีม่วงสีม่วงครับสีม่วง
ครับ
สีม่วง
มามาดูดูฟุตซอลน้องๆหน่อย
อ๋อตอนนี้กำลังถ่ายทอดสดอยู่นะฮะ
จะนวด ที่นี่ไม่มียานวดครับมีแต่คนนวด
มาแบบ สี่ทีมอ่ะ
เข้าแถวกันครับสี
เยอะมาก
ไม่มีหมดไม่มีหมด
เขียวครับขอเชิญเข้าแถวกันครับ
ครับ
สีเขียวครับ มาเราโดนหน้าใจเย็นเดี๋ยวให้เข้าแถวก่อน ครับ สีเขียวครับเข้าแถวสีม่วงเข้าแถวหมดเลยครับสีม่วงมามาของทีมเลยครับ เข้าเข้าหมดเลยครับ นะ ขอตัด
เช็ดหน้ากล้องนะ
ไป อาจารย์อาจารย์เสร็จยัง
ฮะ สีม่วงนะฮะ
เดี๋ยว เราเราไม่มาเตะการกุศลนะครับแข่งเฉยๆนะครับ ไม่คุณโตขนาดนี้โดนใหญ่ขนาดไหนครับ
สีม่วงกับสีเขียวนะวันนี้
อ่า ตามข่าวเรื่องมานะครับสีม่วงนะครับลูกละสามพันนะครับสีเขียวลูกละห้าพันนะครับ
อาจารย์สวัสดีครับ
เพราะมีผู้ใหญ่เตะเยอะ สีชมพูพรุ่งนี้ครับแข่งฟุตบอลใหญ่นะครับ
เดี๋ยวจะลองดูมุมตรงนี้ดูว่า
ประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ
มันก็ไม่ work นะตรงนี้เนาะ แต่มันจะเห็น ตรงนี้ไหม คือ แต่ถ้าสดอยู่นะเป็นเอ่อ YouTube นะฮะ อ่าสรุปว่ามุมเดิมดีกว่าอาจจะไม่ใกล้นะแต่ว่ามันก็เห็น ได้ค่อนข้างเยอะที่สุดเพราะว่า
สาม
ก็ผมต้องถ่ายวิดีโอด้วยนะ
เจ็ดเปล่าสีเขียวเราเราต่อให้สีสีเขียวเจ็ดคนเหรอ สองสี่หกเจ็ด เจ็ด ลงประตูเป็นหก หก ไม่สีม่วงไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับลงไปได้
เอาละได้มุมละตัวนี้โอเคผมว่ามุมนี้น่าจะ work ที่สุด คือจริงๆเนี่ยเราจะต้องไปถ่ายอยู่ตรงกลางแต่ว่าเราจะต้อง คุมกล้องตลอดคือหันหันตาม เวลามีฟุตบอลเคลื่อนตัวซ้ายขวา ผมจะลองดูแบบนี้ก่อน
สีเขียวออกมาทางขวานะครับ
เดี๋ยวครึ่งหลังผมอาจจะขึ้นไปถ่ายทอดสดอยู่ข้างบนโน้น
สี ออกมาหน้าประตู
เอาละครับเป็นการแข่งขันฟุตซอลคู่ที่สองในวันที่สิบเจ็ด ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ระหว่างสีม่วงนะครับพบกับสีเขียวนะครับ โดยที่ในนัดแรกนั้นสีม่วงแพ้กับสีชมพูมานะฮะสองประตูต่อสามนะฮะสีม่วงสองสีชมพูสามนะฮะส่วนสีเขียวเสมอกับ สีฟ้าสองประตูต่อสองนะครับก็คือ สถานการณ์ตอนนี้ก่อนลงสนามก็คือสีเขียวมีอยู่หนึ่งคะแนนสีม่วงยังไม่มีคะแนนนะครับวันนี้ก็ สีม่วงก็ขนขุมกำลังมาเรียกว่า พร้อมที่สุดแล้วนะครับเพื่อที่จะ มาแข่งขันกับสีฟ้าเอ้ยกับสีเขียวนะครับวันนี้ แข่งขันครึ่งละยี่สิบนาทีนะฮะ ในแต่ละครึ่งแต่ละทีมสามารถขอเวลานอกได้ครึ่งละหนึ่งครั้งนะครับ ส่งต่อครับผม
สีม่วงต่อบอลนะครับเดี๋ยวบอลขึ้นมาเล่นครับส่งมาตรงกลางครับเจ ส่งออกด้านขวาให้มอนส่งมาครับต่อเรื่องมาครับลามาให้เอสครับเอสมาครับส่งอากองหลังครับตัดได้ครับสีเขียวตัดได้ครับ มาต่อมาครับ ฟาวนะครับฟาวครับ เล่นข้างเล่นข้างจะตามผมจะตามผมยิง บอลฉลับเปลี่ยนบอลครับเปลี่ยนบอลครับเปลี่ยนบอลเลยครับเปลี่ยนบอลเลยครับ เออฝั่งนู้นเขามีมวยแน่เลยครับเฮ้เฮ้ครับมีมวยใหญ่ครับ เอาไงคุณโท อ่า สิบแปดนะครับสิบแปดห้าโมงนะครับอย่าลืมครับตรงยิม ฟุตซอลทำไมเงียบจังเลยครับเปตองก็เฮลเฮลครับ
โอเคผมได้ไป ดูมุมกล้องตรงด้านบนละ อาจจะขึ้นไปถ่ายตรงด้านบน มานั่งข้างสนามนะฮะแล้วก็ นั่งคุมกล้องแล้วก็ขยับซ้ายขวา จะได้เห็นภาพการแข่งขันที่ชัดเจนขึ้นนะฮะเดี๋ยวขออนุญาต move ไปเลยนะฮะก็ก็ยังถ่ายทอดสดอยู่นะฮะค่อยๆ move ค่อยๆเดินนะฮะ นะฮะ การแข่งขันผ่านไปแล้วเจ็ดนาทีโดยประมาณนะฮะ ตรงนี้ออกนะฮะ โอ้ไม่เอานะฮะ ไม่เอาครับผม ไม่ไหวอ่ะผมกำลังถ่ายทอดอยู่
ขอบอลขอบอลครับขอบอลขอบอล
นักกีฬาต้องออกกำลังกายกันหน่อยฮะ
อ่ารุ่นเลยครับรุ่นเลย
นี่ วันนี้มีมานะมีกองเชียร์ของสีม่วงมานะสีม่วงก็มาไว้กองเชียร์เมื่อวานไปเชียร์ตะกร้อนะฮะวันนี้มาเชียร์ มาเชียร์ฟุตซอลนะฮะมาให้กำลังใจ สามารถทำตอนนี้กำลังถ่ายทอดสดอยู่ผ่าน YouTube ก็ไปชมด้านไปตรงด้านบนเดี๋ยวผมต้องขอร้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขียวเขียวเขียว ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ช่วยหน่อย แป๊บเดียวแป๊บเดียว ขอร้องแป๊บเดียว
พี่ขึ้นข้างบนอ่ะ
ไม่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 เดี๋ยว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 ผมจะขึ้นไปข้างบนนะ
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเพิ่งเดี๋ยวให้ผมขึ้นไปถึงข้างบนก่อนแล้วเขียวก็ค่อยๆแต่แต่แต่ตอนนี้มันยังถ่ายทอดสดอยู่
อ่า
รอ
ก็พยายาม
อ่าเราขอต้อนรับนะครับ
มูฟขึ้นไปอย่างนี้นะ
วิไลเขตชุมพรมาถึงแล้วนะครับขอต้อนรับครับยินดีต้อนรับ
มามา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่จับข้างบนเลย จับข้างบนเลย
ไม่มันจะไม่ถึงพี่ไง
ก็ต้องมาอีกคน
ไม่ใช่ก็มือ
ก็
มันต้องมีวิธีของมันแหละจับข้างบนอย่างเงี้ย
เออ
เออโอเค
อ๋อชุมพรมาสามสิบนะครับ นอกนั้น
เอาละครับตอนนี้ได้มุมสูงนะฮะ
กองเชียร์อีก
ก็ลองพยายามหามุมที่ดีที่สุดในการถ่ายทอดสด กล้องตัวเดียวคนเดียว ก็ต้องใช้วิธีนี้นะฮะ หมุนตามนะครับ นี่ทำให้การถ่ายทอดดูน่าสนใจขึ้นนะฮะ ก็ผมก็จะนั่งบรรยายอยู่ตรงนี้แหละที อยู่ที่ จุดกึ่งกลางสนามตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เลยโอเค เอาละฮะ การแข่งขันผ่านไปแล้ว โอ้ยเดี๋ยวนะ โอเค ดูกล้อง เอาละครับ ต่อต่อนะฮะมาต่อกันนะฮะ สีม่วงได้ลูกสกัดลูกบอลขึ้นไปยิงนะฮะแต่ว่า ไม่ผ่านนะฮะไม่ผ่าน
ฮัลโหล
เดี๋ยวโอเคอ่ะมุมมุม อยู่อย่างนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้การแข่งขันก็
อ่าที่พรกันเหนื่อยๆนะครับเดี๋ยววันนี้อาจารย์จะพาไป
กำลังดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะฮะ
พักผ่อนนะครับ แข่งเสร็จแล้วพาไปพักผ่อนหมดเลยนะครับ
ในครึ่งเวลาแรกยังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับระหว่างสีม่วงกับสีเขียวนะครับ สีม่วง พยายามที่จะลำเลียงลูกขึ้นมานะ แต่ว่าตอนนี้เกมยังสูสีอยู่ยังไม่มีฝ่ายใดมีโอกาสทำประตูกันหวาดเสียวมากนักนะบอลยังอยู่กึ่งกลางสนามซะเป็นส่วนมากนะครับ แล้วก็ สี สีเขียวก็ยังดูจังหวะอยู่นะ
สีม่วงนะครับ
บอลบอลไม่ค่อยรีบเท่าไหร่นะเพราะว่าคู่นี้ก็
สีม่วงอ่ะเล่นฟุตซอลไม่เป็นเลยสักคนนะครับ ดูแล้วนะครับ
ยัง ยังมีโอกาสที่จะเป็นฝ่ายชนะของการแข่งขันอยู่ทั้งคู่นะฮะ
ครับเบอร์สามครับอ่าเบอร์สามเปิดติดครับกองหลังครับ
นั้นต้องใช้เวลาให้คุ้มที่สุดนะฮะแล้วก็จังหวะก็ค่อนข้างต้องแม่นนะเพราะว่า
เขียวมาสีเขียวมา
ถ้าบุกเพลินบุกพลาดนี่
มาระวังครับ
ฟุตบอลสนามเล็กเนี่ยมันไปถึงโกแป๊บเดียวเองนะฮะอย่างนี้
บอลอยู่นะครับมาไปโดนบังนะครับสีเขียว
ถ้าพลาดเนี่ย
เอากลางเอางัดสวยมากครับตรงนี้ไปแล้วครับไปแล้วครับ
โอกาสที่เสียประตูก็มีสูงนะฮะแต่มันสีเขียวนะยิงเข้าไปนะครับแต่ว่าผู้รักษาประตูของสีม่วง ออกมาสกัดลูกไม่ได้นะฮะ เอาละครับตอนนี้ก็ เวลาผ่านไปแล้วสิบสองนาทีโดยประมาณนะสีม่วงยิงแล้วหรือว่าลูกนี้ข้ามคานนะฮะไม่ได้นะฮะลูกนี้ เป็นการถ่ายทอดสดผ่าน YouTube นะฮะเพื่อที่ ท่านจะได้รับชมกันสดๆนะฮะหรือว่าพอแข่งขันเสร็จก็สามารถเข้ามา รับชมกันต่อได้เลยสำหรับที่ท่านที่ไม่ได้ชมการถ่ายทอดสดนะฮะ ก็สามารถเข้ามารับชมได้ทันทีเลยนะฮะคุณภาพภาพก็ อาจจะไม่ได้ ชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะขึ้นกับความแรงของสัญญาณเน็ตนะครับ แต่ว่าโอ้โหลูกนี้
โอ้โหครับลูกบอลลูกบอลครับ
ไปไกลมากเลยนะครับเพราะว่าไปไกลถึงขนาดที่ว่า
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ หายไปก็
สูงสูงกว่าต้นไม้อีก
ตัวพันห้าครับ
ออกไปด้านนอกเลยนะ เลยตาข่ายนะฮะ
หารทั้งทีม
ผู้รักษาประตูของ สีเขียวเอาลูกออกมา สีเขียวยิงไกลนะฮะแต่ว่าลูกนี้โดนไม่เต็มเท้า อันนี้ก็ พยายามที่จะพูดเข้าไปนะครับเพราะว่ามันมีเสียงเพลงจากสนามเปตองเข้ามานะครับเพราะว่าถ้ามีเสียงเพลงเข้ามานี่บางทีวิดีโออาจจะโดนลิขสิทธิ์เรื่องของเพลงได้นะฮะก็พยายามพูดเข้าไปเพื่อไม่ให้เสียงเพื่อเพื่อพูดเพื่อไปกลบเสียงเพลงดังจากสนาม อื่นที่ดังเข้ามานะฮะ ตอนนี้ก็สีม่วงนะยิงแล้วอุ้ยลูกเฉียดประตูไปนิดเดียวนะฮะ แหมเกือบแล้วนะฮะ ลูกเฉียดแถวสองไปนิดเดียวนะฮะเสาสองไปนิดเดียวนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ <laughs> มาเปิดเพลงด้วยโอ้โห สนุกเลยวันนี้ นี่นะฮะเห็นไหมเตะแป๊บเดียวก็ถึงประตูอีกฝั่งหนึ่งละ
การแข่งขัน
สี ม่วง นั่นนะฮะ
การแข่งขัน
สีม่วงได้แหมดีลูกตัวนี้ก็ไปสวยงามนะครับแต่ว่า สีเขียวยังสกัดออกมาได้อยู่นะฮะ
สำหรับการแข่งขันเปตอง ชายคู่นะครับสนามที่หนึ่ง ชิงที่สามระหว่าง สีเขียวกับสีฟ้านะครับสีฟ้าเป็น สีชนะนะครับสิบสามสิบนะครับ ได้ที่สามนะครับสำหรับสีฟ้านะครับได้เหรียญทองแดงครับ สำหรับการแข่งขันคู่ต่อไป เป็นการชิงที่หนึ่งนะครับกีฬาสีสจลระหว่าง สีม่วงกับสีชมพูนะครับเป็นเปตอง ชายคู่
เอ้ลูกนี้ยิงเข้าไปนะครับแต่ว่าผู้รักษาประตูนะฮะ
คู่ชายนะครับ สนามที่หนึ่ง
ของสีเขียวซ้ายมือข้างซ้ายปัด
นะครับชิงที่หนึ่งนะครับนักกีฬาทั้งสองสีพร้อมนะครับที่สนาม
ออกไปได้นะฮะ ลูกออกหลังนะครับก็เป็น
กรรมการพร้อม นะครับเริ่มการแข่งขันได้นะครับ
สีม่วงจะได้ลูก เตะมุมเข้ามานะฮะ
สนามที่สามนะครับการแข่งขันฟุตซอลแรงตื่นเต้นนะครับจากสีม่วงสีเขียวนะครับ ครับประตู นะครับเปลี่ยนตัว ถึงแรกเสมอศูนย์ต่อศูนย์อยู่นะครับขณะนี้
วันนี้ก็
ผู้จัดการทีมสีชมพูนะครับ
สีม่วงกำลังกุกจิกกุกจิกอยู่ทางด้านมุมของทางด้านขวามือของสีเขียวนะครับ
ถ้าชนะรู้สึกว่าจะให้รางวัลนักกีฬานะครับ
แล้วก็ลูกย้อนหลังเข้ามาของผู้เล่นของสีม่วงฝั่งสีม่วงอีกทีหนึ่งสีม่วงหมายเลขสามสิบเอ็ดกำลังรีลูกเข้าไปถ่ายบอลไปทางด้านปีกขวา
เหรียญทองสามพันบาทครับ
สีม่วงนะครับให้นะครับลูกละห้าพันนะครับลูกละห้าพัน
เบอร์ยี่สิบเบอร์สามสิบเอ็ด
สีเขียวลูกละหมื่นครับ
ถ่ายบอลกลับไปที่ ฝั่งขวาแต่ว่าไม่ผ่านผู้เล่นสีเขียวไปได้ ยี่สิบสามยิงนะครับแต่ว่าผู้รักษาประตูของสีเขียวนั้นไวเป็น
อันดับสามสนามที่หนึ่งครับ
ปืนกลเลยนะ
เปตอง
<laughs> เรียกว่าไวทายาเลยทีเดียวนะฮะมือแบบว่าจับจังหวะ
อ๋อ สามอยู่นะครับ หาผู้ชนะไม่ได้นะครับระหว่าง
ลูกที่ มุ่งหาตัวได้ทันทีนะครับป้องกันประตูได้นะเมื่อกี้นี้นะฮะ สีม่วงยัง
สีม่วงต่อแล้วขึ้นมา
เขียวนะครับกับสีฟ้า
โอเคปล่อยออกหลังไปนะครับ
นะครับ
ถ้าลูกปล่อยออกหลังนี่ผู้เล่นสามารถเล่นโดยใช้มือ
ลูกเดียวลูกเดียวเตะบอลแค่ลูกเดียวพอ
นะฮะอย่างนี้นะฮะสามารถใช้มือเฟี้ยงออกมาได้เลยนะฮะสำหรับการแข่งขันฟุตซอลนะฮะ
วางมาครับปั๊บ วางกันเจทำไงครับ
สีม่วงอ้าว
เอาบอลขึ้นมา
มีเจ็บมีเจ็บนะฮะมีเจ็บครับ
อีกเปิดดูด้วยครับดูเพื่อนด้วยครับดูเพื่อนด้วย ขอน้ำครับไปครับไปดูดูเพื่อนหน่อยครับ
นะครับพอถ่ายมุมสูงแล้วผมว่าโอเคดี
ข้อเท้าข้อเท้าครับข้อเท้า
มุม มุมในการมองเห็นหรือว่าภาพในการถ่ายทอดสดจะดีกว่า
ไหวไหมประคองลงมาหน่อยไหมครับอาจารย์
อันนี้ก็ แอบรำคาญเสียงเพลงฝั่งโน้นแล้วเกินมันเข้ามากลัวผมกลัวติดลิขสิทธิ์ของ
ค่อย
เอ่อเพลงแล้วก็วิดีโอนี้อาจจะโดนลบไปนะฮะ
ในการของในการครับอาจารย์ครับ
อันนี้ก็ต้องดูไว้ก่อนว่าหลังจบการแข่งขันนะถ้าเสียงเพลงมันมาแบบแผ่วๆเบาๆไม่แรงมาก
กรรมการครับ อาจารย์ครับถอดเกงในการนะครับผม ฝากไว้ผมก็ได้ครับพรุ่งนี้เอาครับ
ก็พอได้นะครับเพราะว่าเขา เพราะว่าเพลงอาจจะละเมิดลิขสิทธิ์ได้นะฮะในการเผยแพร่วิดีโอนะฮะก็ต้องลองดูนะครับอันนี้ผมก็จะต้องถ่ายภาพ วิดีโอกันเหนียวไว้ก่อนด้วยนะครับเพราะว่าเผื่อโดนลิขสิทธิ์ออกไปก็จะได้หาหาวิธีแก้ไขนะฮะ
คนข้างสนามช่วยเก็บบอลด้วยนะครับช่วยช่วยกันทำหากินนิดนึง
ก็พยายามอยู่ว่าจะทำยังไงก็ เอาละฮะ สีม่วงจะได้บอลอยู่โอ้โห ลูกนี้ ผู้นี้ยังอันนี้ผู้เล่นของสีชมพูก็มานั่งชมการแข่งขันอยู่นะฮะหลังจากที่ทำการแข่งขันเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ขอเวลานอก มาทุกตาย อ่ะ
นะครับสีเขียว ตอนนี้เวลาการแข่งขัน
เอ่อ
ได้ดำเนินไปถึงนาทีที่สิบเจ็ดโดยประมาณแล้วนะฮะ
นักกีฬาสีม่วงพยายามบอกเขามานิดนึงนะครับเขามานิดนึงกรรมการเขาจะวิ่งนะครับ นักกีฬาสีม่วงครับระวังนะครับกรรมการชนแล้วไม่ไม่ฟาวนะครับ
อ๋อเวลาตอนที่ผมถ่ายทอดนี่ผมถ่ายตอนก่อนลงสนามด้วยดังนั้นเวลาที่ขึ้นบนถ่ายทอดสดนี้ กับเวลาจริงที่ทำการแข่งขัน
เดี๋ยว
ดำเนินไปเนี่ย
อัน เราลงอยู่ตรงนี้แล้วเหรอ
อาจจะ ไม่ได้เท่ากันเพราะว่า
เฮ้ยเราเราลงตรงนี้แล้วเหรอ
ผมถ่ายก่อนแข่งอยู่ประมาณสักหนึ่งหรือสองนาทีนะดังนั้นต้องเอาสองนาทีนั้นลบออก
ทีนาทีดูดูแลเพื่อนด้วยทีดูแลเพื่อนด้วย
เดี๋ยวต้อง ประมาณสิบหกนาทีแล้วนะฮะตอนนี้ก็ สีม่วงกับสีเขียวยังศูนย์ประตูต่อศูนย์อยู่นะฮะ ดูนะฮะสีม่วงนะสกัดบอลมาให้บอลมาที่สี่นะครับตอนนี้ก็โอ้แต่สีเขียวเต็มไปหมดเลยครับโอ้ลูกนี้ ยิงได้ดีทีเดียวนะครับลูกนี้แต่ว่าเหินข้ามไปนิดหนึ่งนะฮะถ้าลูกตรงนี้ก็ มีโอกาสที่จะเป็นประตูได้สูงมากทีเดียวนะฮะ เพราะลูกนั้นพุ่งเร็วนะฮะ
สีม่วงขอเวลานอกครับครั้งที่หนึ่งครับ
สีม่วงขอเวลานอกนะฮะในครึ่งเวลาแรกนั้นสีม่วงขอเวลานอกครั้งที่หนึ่งนะฮะก็ใช้สิทธิ์ในการขอเวลานอกไปเรียบร้อยแล้วสำหรับ
เริ่มกันครับ ต้องเป็นชุดเลยต้องเร็วโหมาไกลเปลี่ยนชุดเลยต้อง
ครึ่งแรกนะฮะของสีม่วงนะครับ
ก็เปลี่ยนชุดเลยต้อง
อืมตอนนี้ก็การแข่งขันก็ดำเนินไป ได้ประมาณสัก เอ่อน่าจะประมาณสักสิบเจ็ดนาทีนะฮะ
ต่อต่อพี่ดูครับให้ดู
ขอเวลานอกอีกหนึ่งนาทีต้องหักเวลาออกไปประมาณสองถึงสามนาที เดี๋ยวครึ่งหลังนี้ต้องมานั่งดูกันใหม่แล้วว่า
แวะนี่ ชุมพรมาจากนี่แวะอย่างเดียว
ทำการแข่งขัน เริ่มต้นครึ่งหลังนี่หลังจากที่ถ่ายทอดสดไปแล้วกี่นาทีก็เอาเวลามาหักออก
อ่าเปลี่ยนชุดเลยต้อแหมมาแล้ว
นี่มีเห็นบอกว่ามี นักกีฬาจากวิทยาเขตชุมพร มาร่วมทำการแข่งขันด้วยนะไม่รู้ว่าอยู่สีอะไร
ไม่ที่จริงอ่ะมาถึงนานแล้วแหละ
อาจารย์ชุมพรก็อยู่สีอะไรครับ
อ่าหมดเวลา
อ๋อชุมพรวิทยาเขตชุมพรนักกีฬาจากวิทยาเขตชุมพรมาร่วมทำการแข่งขันด้วยนะฮะโดยก็มา
ลงสนามครับนักกีฬาลงสนาม
ในนามของสีเขียวนะก็จะมี นักกีฬาส่วนหนึ่งนะฮะที่มาจากวิทยาเขตชุมพรนะฮะของสีเขียวนะฮะมาจากวิทยาเขตชุมพรส่วนหนึ่งนะฮะก็คือเอามารวมๆกันนะฮะ
เก็บเก็บเก็บหลังไว้วิ่งบอลใหญ่ก็ได้ครับ ก็
เดินทางมาไกลเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า
โสดนี่วันนี้โสด
สถาบัน เทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังมีวิทยาเขตที่ชุมพรด้วยนะครับก็ถือว่ามา ร่วมกิจกรรมในการแข่งขันครั้งนี้ด้วยนะฮะ เอาละครับสีม่วงนะครับยิงเข้าไปโอ้โหลูกนี้ฉีดยานะครับแต่ว่าไม่ตรงนะครับ เกือบแล้วนะฮะลูกนี้ สี เขียวหมายเลขสิบ หมายเลขสิบ สิบแปด ปล่อยไปถึงประตูผู้รักษาประตูของสี ของสีม่วงนะฮะเพียงลูกบอลออกมาแล้วฮะไม่ว่าผู้รักษาประตูจะรับลูกได้ เปิดลูกออกมาก็ใช้มือได้หรือว่า
สีม่วงฟาวครั้งที่หนึ่ง
ออกหลังก็ใช้มือได้เหมือนกันนะครับตอนนี้สีเขียวฟาวนะครับฟาว นะสีเขียวฟาวก็
เขียวฟาว
เสียงเพลงเงียบไปแล้วดีใจจังเลย ไม่รู้จะมีเสียงเพลงดังขึ้นมาอีกหรือเปล่า
ยิงปุ๊บ
ที่โอ้โหยิงยิงเลยทีเดียวนะลูกนี้ไม่
โอ้โห ประตู
ไม่ส่งเลยนะยิงไกลเลยนะจากลูกฟรีคิกเลยนะครับแต่ว่ายิงดีทีเดียวนะ แต่ว่าผู้รักษาประตูของสีเขียวนั้น
อ่า
สกัดไว้ได้นะฮะก็เลย
ฉลับ
รอดพ้นจากการเสียประตูไป
เดี๋ยวตั้งขึ้นมา
หมายเลขสิบ รถไฟก็มาพอดีถ้าเสียรถไฟ
บอลต่อบอลขึ้นมาออกด้านขวาครับกำลังกำลังเลียงบอลขึ้นไปข้างหน้าตบไปครับ
สีบัวเลยครับแม่ลูกนี้เตะ
โอ้โหผ่านหน้าประตูมาอย่างเชื่อเฉียดครับผม
จริงๆ
เอาละครับสีม่วงเริ่มเริ่มเริ่มทำ
เป็นที่น่าเสียดายนะฮะสำหรับสีม่วงลูกนี้ถ้าตวัดยิงเลยนะฮะพอดีพอดีเอาเท้าซ้ายไปแตะบอลแล้วก็บอลมันก็เด้งออกหลังไปเลยนะฮะ
นำบอลขึ้นมาด้านขวา
จับบอลไม่อยู่ถ้าจับบอลอยู่แล้วก็ ซัดขวาได้นะฮะ
สีเขียวต่อบอลได้ผ่านมาตรงกลางบ้านให้
แต่ณจังหวะนั้นเวลานั้นก็
เซนเตอร์ออกด้านขวา
ต้องคิดเร็วทำเร็วแล้วก็
สีเขียวไงครับส่งอ่าติดเบอร์สิบสามครับ
คิดแล้วก็ต้องทำทันทีนะบางที จะไปลังเลว่าจะทำยังไงเนี่ยบางทีอาจจะช้าเกินไปนะฮะ ถ้าเป็นคนอื่นก็บอกว่าทำไมต้องจับอะไรแบบนี้คือ
แต่ต่อบอลนะครับเราผับลงได้เลย
ไปคิดแทนนักบอลไม่ได้นะเพราะว่าบางทีนักบอลก็ มีปัจจัยหลายๆอย่าง ความกดดันอะไรพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องเยอะว่า
หมดเวลาครึ่งแรกนะครับสีม่วงสีเขียว
เอาละครับหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะฮะ
ผลการแข่งขันยังอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์
นั่นนะฮะ กรรมการกรรมการกลางสุพจน์ก็ประกาศไปแล้วว่า <laughs> สีเขียวกับสีม่วงแต่มันก็อยู่ศูนย์ศูนย์ฮะเดี๋ยวครึ่งหลังเราจะมา
ถามก่อนถามก่อน ว่าใกล้หมดเวลาแล้วถามก่อน
ถ่ายทอดสดกันใหม่นะฮะ
คุณไม่ถามอ่ะบอกกรรมการบอกอยู่แล้วถามก่อน